ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในวิชามรดกนะฮะมารุยเนื้อหานะฮะการเสียสิทธิ์ในการรับมรดกกันต่อเนื่องจากยักย้ายปิดบังทรัพย์มรดกนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้มีมาตราไม่เยอะนะจ๊ะจริงๆมีแค่มาตราเดียวเองคือหนึ่งหกศูนย์ห้าเนี่ยนะฮะโอ้โหกินรวบกินเรียบเลยเนี่ยนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่ตามมาตราหนึ่งหกศูนย์ห้าเนี่ยมันมีประเด็นที่เรียกได้ว่าโอ้โหจะต้องพิจารณากันหนักหนาสาหัสสากรรจ์เลยนะก็คือว่าเฮ้ยไอการยักย้ายทรัพย์มรดกเนี่ยที่จะถูกกำจัดเอ่อไม่ให้รับมรดกเนี่ยซึ่งจะเกิดขึ้นภายหลังเจ้ามรดกตายเท่านั้นตามมาตราหนึ่งหกศูนย์ห้าเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นสองแบบหลักๆนะคือแบบที่ถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยสักบาทเดียวนะ <laughs> กับแบบที่ถูกกำจัดมิให้รับมรดกบางส่วนนะเอ้าแล้วแบบไหนแล้วครับพี่หมอที่จะไม่ได้สักบาทกับได้บางส่วนเนี่ยก็ต้องดูว่าทายาทคนนั้นเนี่ยยักย้ายปิดบังโดยฉ้อฉลเนี่ยนะฮะเป็นจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับในส่วนที่ตนควรจะได้หรือเปล่าเช่นคำนวณมาแล้วไอ้ลอเนี่ยควรจะได้หนึ่งล้านบาทมันยักย้ายปิดบังไปหนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านสองแสน แบบนี้ไอ้ลอคนนั้นก็จะถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยนะครับนะอย่างไรก็แล้วแต่การถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยสักบาทเดียวเนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะเว้ย <laughs> ก็คือในเอกฮะซึ่งเป็นลูกของในลอเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์สืบมรดกได้จำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ part ที่แล้วพี่หมอเนี่ยปูให้อย่างละเอียดเลยนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดไอ้ลอคนนั้นเนี่ยนะฮะ <coughs> มันปิดบังยักย้ายเนี่ยจำนวนที่น้อยกว่าที่มันควรจะได้เช่นคำนวณมาแล้วมันควรจะได้หนึ่งล้านเนี่ยมันยักย้ายไปเท่าไหร่ฮะสามแสนอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะถูกกำจัดไปเท่าไหร่ฮะถูกกำจัดไปสามแสนเพราะฉะนั้นควรจะได้หนึ่งล้านถูกกำจัดไปสามแสน หนึ่งล้านลบสามแสนเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือเจ็ดแสนครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ในหล่อเนี่ยยังยังเรียกได้ว่ายังได้อยู่นะเออยังได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับว่ายักยอกไปยักย้ายไปมากหรือน้อยใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นแบบนี้ในหล่อมันยังได้อยู่ไอ้คนที่ถูกกำจัดมันไม่ได้ถูกกำจัดแบบไม่ให้รับมรดกเลยแค่ถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกบางส่วนแบบนี้เนี่ยนะฮะเออก็ต้องถือว่าไอ้คนนั้นมันยังได้อยู่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ก็จะมีข้อเสียก็คือว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์สืบมรดกได้ลูกของนายหล่อคือในเอกจะมาบอกว่าเอ้ยในเมื่อพ่อถูกกำจัดไปสามแสนผมขอใช้สิทธิ์สืบมรดกสามแสนนั้นได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> อย่างไรก็แล้วแต่คงต้องเน้นกันอีกสักรอบหนึ่งว่ากรณีที่จะถูกกำจัดเนี่ย มันจะต้องเป็นกรณีของทายาทนั้นเป็นผู้ยักย้ายปิดบังนะถ้าเป็นภรรยาหรือสามีของทายาทซึ่งไม่ได้เป็นทายาทโดยธรรมอยู่แล้วแล้วมาปิดบังยักย้ายเนี่ยนะฮะก็จะไม่ถูกเข้าเกณฑ์ที่จะต้องถูกกำจัดนะจะมาบอกว่าเฮ้ยพี่หมอครับในเมื่อ <coughs> ตัวภรรยาหรือสามีเนี่ยนะฮะเขาอยู่มุ้งเดียวกันนะครับพี่หมอครับนะก็ต้องถือว่าถ้าเกิดภรรยาหรือสามีทำผิดปิดบังยักย้ายเนี่ยตัวทายาทนะฮะซึ่งเป็นคู่สมรสก็ควรโดนไปด้วยไม่ใช่หรือคำตอบคือไม่ใช่ฮะ <laughs> ก็ต้องดูกันเป็นเคสเคสไปว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วทายาทรู้หรือเปล่าหรือว่าตัวทายาทอาจจะไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้มีเจตนาเลยแต่ภรรยาหรือสามีหวังดีประสงค์ร้ายฮะก็เลยปิดบังให้อ่ะอย่างนี้เนี่ยจะไปกำจัดทายาทเขาก็ไม่ถูกต้องนะครับแต่ประเด็นที่เราจะต้องมี part วันนี้อีกหนึ่ง part ก่อนที่เราจะไปลุยข้อสอบก็คือไอ้กรณีข้อยกเว้นเนี่ยแหละนะฮะว่าถ้าเป็นผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างเนี่ยนะฮะจะยักย้ายปิดบังทรัพย์มรดกแต่เพียงใดจะฉ้อฉลแต่เพียงไหนก็ไม่ถูกกำจัดฮะเพราะหนึ่งหกศูนย์ห้าบอกว่ามาตรานี้ไม่ให้บังคับใช้แก่ผู้รับพินัยกรรมที่ผู้ทำพินัยกรรมได้ยกทรัพย์สินให้เฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างเพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะถูกกำจัดทั้งหมดหรือถูกกำจัดบางส่วนเนี่ยมันใช้เฉพาะในกรณีของทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรมทั่วไปเท่านั้นซึ่งได้พูดให้ฟังไปแล้วว่าเฮ้ยแต่ละอันหมายถึงอย่างไรนะครับเนาะวันนี้ จะมาพูดว่าเอ้ยพี่หมอครับแล้วมันเป็นยังไงเหรอครับไอ้กรณีผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างมันจะไม่ถูกกำจัดแม้จะยักย้ายเอามาดูตัวอย่างกันนะครับเนาะ อย่างเช่น กรณีนายรวยฮะสมรสกับนางสวยมีลูกคือในหล่อและในล่ำอ่ามีลูกคือในหล่อและในร่ำ ปรากฏว่าในรวยเนี่ยนะฮะก็มีการทำพินัยกรรมแล้วฮะยกรถยนต์ปอร์เช่โอ้โหทะเบียนกไก่หนึ่งสองสามสี่ให้กับนางหมวยฮะซึ่งเป็นลูกของเพื่อนนะฮะซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าเอ้ยกรณีที่ทำพินัยกรรมเนี่ยนะฮะยกมรดกให้คนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นนะที่จะต้องเป็นทายาทโดยธรรมใช่ไหมจ๊ะจะเป็นใครหน้าไหนก็ได้เพียงแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะให้มรดกแก่เขาเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะทำพินัยกรรมยกให้เขาได้อย่างเช่นกรณีเนี้ยนางหมวยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นทายาทโดยธรรมเลยเนี่ยนายรวยก็สามารถที่จะทำพินัยกรรมยกให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนางหมวยตอนนี้มีฐานะเป็นอะไรเนี่ยเป็นผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างเฉพาะเลยฮะเฉพาะรถปอร์เช่กอไก่หนึ่งสองสามสี่เท่านั้นเองนะฮะ ปรากฏว่าในรวยตายเนี่ยนะก็มีเงินนอกเรียกได้ว่าเงินนอกพินัยกรรมอีกสามล้านนะฮะ นางหมวยซึ่งตอนนี้มีฐานะเป็นผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างก็กลัวแล้วฮะกลัวว่ารถที่โอ้โหในรวยเนี่ยนะฮะเคยบอกว่าจะยกให้ตนเนี่ยนะฮะในพินัยกรรมเนี่ยจะถูกลูกทั้งสองคนแย่งไปเนี่ยนะฮะจึงยักย้ายรถไปซะ <laughs> ยักย้ายรถไปเลยเนี่ยไปต่างจังหวัดเลยเนี่ยหรืออาจจะปิดบังไว้ว่าเฮ้ยไม่ไม่เคยไม่เคยรถคันนี้ไม่ได้อยู่ที่หนูอะไรเงี้ยนะเออนะฮะยักย้ายปิดบังเลย ถามว่ากรณีอย่างเนี้ย นางหมวยเนี่ยฮะซึ่งเรียกได้ว่ามีการยักย้ายปิดบังทรัพย์มรดกเนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าฉ้อฉลเลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้เองเนี่ยจะถูกกำจัดไหมคำตอบคือไม่ถูกกำจัดฮะเพราะนางหมวยเนี่ยมีผู้รับพินัยเอ่อเป็นมีฐานะเป็นผู้รับพินัยกรรมเฉพาะเพราะฉะนั้นจะไม่ถูกกำจัดมีให้รับมรดกเฉพาะส่วนที่ยักย้ายไปนะครับนะเพราะว่าอะไรฮะ ตรงเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะยักย้ายไปมันก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะฉะนั้นหมวยก็ยังได้รับรถอยู่เพราะว่าตรงเนี้ยเข้าข้อยกเว้นของการที่ว่าเอ้ยเขากฎหมายไม่ได้ห้ามกฎหมายไม่ได้ว่าอะไรฮะจะปิดบังยักย้ายอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ถือว่าตัวเองมีสิทธิ์จะได้รถคันนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะก็เลยไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะเนี่ยถ้ามันออกแค่เนี้ยมันยากไหมมันไม่ยากฮะโอ้มันก็หมูหมูเลยใช่ไหมจ๊ะโอ้อย่างนี้พี่หมอจะต้องเอามาอีกหนึ่ง part ทำไมไม่ไม่ฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะ อย่างที่เราทราบกันครับว่า ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมก็ตามผู้รับพินัยกรรมก็ตามเกิดไปยักย้ายปิดบังก็มีโอกาสที่จะถูกกำจัดแล้วฮะถูกกำจัดมากกำจัดน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่ายัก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  <laughs> ยักย้ายไปเนี่ยถ้ามากกว่าหรือเท่ากับส่วนที่ตนควรจะได้รับก็จะถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยแต่ก็มีข้อดีคือผู้สืบสันดานของทายาทที่ถูกกำจัดเนี่ยก็มาใช้สิทธิ์สืบมรดกได้แต่ถ้ายักย้ายไปน้อยกว่าส่วนที่ตนควรจะได้รับเนี่ยตรงนี้ก็จะถูกกำจัดเฉพาะส่วนที่ยักย้ายผู้สืบสันดานไม่สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์รับมรดกสืบมรดกได้แต่ถ้าเป็นผู้ผู้รับพินัยกรรมเฉพาะอย่างเช่นกรณีเมื่อกี้นางหมวยเนี่ยยักย้ายไปก็ไม่ถูกกำจัดอย่างไรก็ดีครับเวลาเขาออกเขาออกข้อสอบเนี่ย เขาจะไม่ได้ออกข้อสอบเป็นคนๆแยกอย่างนี้หรอกนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยจริงๆมีได้สองฐานะถ้ามีแค่ฐานะเดียวเช่นในหล่อมีฐานะเป็นทายาทโดยธรรมโอเคคุณยักย้ายคุณโดนคุณโดนมากโดนน้อยขึ้นก็อยู่ว่าคุณยักย้ายไปมากคุณยักย้ายไปน้อยนะครับเนาะหรือในในล่ำอาจจะเป็นผู้รับพินัยกรรมทั่วไปได้รับพินัยกรรมไปทั้งหมดอ้าวคุณยักย้ายไปคุณก็โดนเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือนางหมวยฮะนางหมวยเป็นผู้รับพินัยกรรมเฉพาะรถปอร์เช่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะยักย้ายไปก็ไม่ถูกกำจัดถ้ามันออกแค่นี้ก็หมูหมูใช่ไหมจ๊ะก็หมูหมูใช่ไหมจ๊ะ คำตอบก็คือว่าเอ๊ะทำไมมันจะต้องมีตรงนี้ก็คือว่า บางครั้งฮะคนเรามันมีได้สองฐานะเช่นถ้าเป็นทายาทโดยธรรมด้วยเป็นผู้รับพินัยกรรมด้วยเฮ้ยไอ้อย่างนี้ก็ยังไม่ยากนะเพราะว่าเกิดยักย้ายเนี่ยจะถูกกำจัดกี่ฐานะก็ถูกกำจัดทั้งสองฐานะเลยนะจ๊ะทั้งฐานะผู้รับพินัยกรรมทั่วไปและฐานะของทายาทโดยธรรมเออเอาละสินะฮะแต่สิ่งที่แตกต่างคือต้องบอกว่าข้อสี่อย่างเงี้ย ไอ้ที่มีสองฐานะคือเป็นฐานะทายาทโดยธรรมด้วยและผู้รับพินัยกรรมด้วยเนี่ยข้อสอบยังไม่เคยออกนะจ๊ะแต่นี่เน้นเก่งไว้ให้แล้วกันว่า กรณีอย่างนี้จะถูกกำจัดทั้งสองฐานะ ในฐานะของผู้รับพินัยกรรมก็ถูกกำจัดในฐานะของทายาทโดยธรรมก็ถูกกำจัดเพียงแต่ว่าในฐานะของผู้รับพินัยกรรมเนี่ยจะไม่สามารถมีใครมาใช้สิทธิสืบมรดกได้ แต่ในฐานะของทายาทโดยธรรมแม้ตัวในหล่อจะถูกกำจัดนะฮะตัวในเอกซึ่งเป็นลูกของในหล่อเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์สืบมรดกได้แต่เฉพาะในส่วนของทายาทโดยธรรมนะสมมุติว่า เกิดในหล่อเนี่ยนะฮะในรวยอ่ะโจทย์เดิมเลยนะในรวยสมรสกับนางสวยมีลูกคือหล่อและล่ำหล่อสมรสกับนางสาวมีลูกคือในเอกเนี่ยนะครับนะปรากฏว่าพ่อรวยเนี่ยได้มีการยกพินัยกรรมนะทำพินัยกรรมยกมรดกทั้งหมดให้กับในโลนะฮะยกพินัยกรรมทั้งหมดให้กับในโลนะเออ อาจจะไม่ทั้งหมดหรอกอาจจะประมาณสี่ในห้าอ่ะสี่ในห้าเยอะมากนะ ก็เป็นผู้รับพินัยกรรมทั่วไปใช่ไหมในตามหลักเศษส่วนใช่ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสนี้เนี่ยเกิดในหล่อเกิดความโลภเข้าครอบงำครับโอ้โหสี่ในห้าไม่พอใจขอเต็มๆเลยได้ไหมก็เลยไปอะไรฮะ ก็เลย เรียกได้ว่าไปยักย้ายปิดบังปิดบังแค่ไหนปิดบังทั้งหมดเลย <laughs> ตัวเองควรจะได้สี่ในห้าใช่ไหมถ้ามีเงินห้าล้านก็ควรจะได้สักสี่ล้านอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ปิดบังทั้งห้าล้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้ถูกกำจัดไหมถูกกำจัดถูกกำจัดกี่ฐานะถูกกำจัดทั้งสองฐานะทั้งฐานะของผู้รับพินัยกรรมทั่วไปไอ้สี่ สี่ สี่ในห้าได้อยู่ไหมไม่ได้แล้วปิ๋วแล้วนะในฐานะของทายาทโดยธรรมได้อยู่ไหมไม่ได้นะปิ๋วเหมือนกันนะจ๊ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> กรณีอย่างเนี้ยถามว่าเอ้ยในเอกลูกของในลอเนี่ยจะสามารถมาใช้สิทธิ์สืบมรดกในฐานะผู้รับพินัยกรรมได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้ในฐานะผู้รับพินัยกรรมเนี่ยจะมีใครมาสืบมรดกมารับมรดกแทนที่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ แต่ถามว่าตัวใครฮะตัวในเอกเนี่ยสามารถมารับมรดกแทนที่ ตัวใครฮะตัวในหล่อซึ่งถูกกำจัดในฐานะทายาทโดยธรรมได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับแม้ในหล่อจะถูกกำจัดทั้งสองฐานะโดยเฉพาะในฐานะทายาทโดยธรรมด้วยเนี่ยนะครับนะแต่การถูกกำจัดในฐานะทายาทโดยธรรมโดยเฉพาะการถูกกำจัดหลังจากเจ้ามรดกตายเนี่ยถ้ามีผู้สืบสันดานผู้สืบสันดานมาสามารถที่จะใช้สิทธิ์สืบมรดกได้นั่นเองนะครับจะได้เท่าไหร่อาจจะได้ล้านห้าล้านสี่อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะก็ยังได้อยู่นะครับเนาะ แต่สิ่งที่ออกข้อสอบจริงๆเลยก็คือ กรณีที่มีทั้งสองฐานะและเป็นฐานะทายาทโดยธรรมและเป็นฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะ เกิดมีการยักย้ายกันไปเนี่ยนะครับก็จะถูกกำจัดเฉพาะในส่วนของฐานะทายาทโดยธรรมแต่ในฐานะของอะไรฮะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะโดนไหมไม่โดน เออไม่โดนนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะมาเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน เพราะฉะนั้นกรณีที่ออกข้อสอบเนี่ยนะฮะที่ว่าเอ้ยเป็นทั้งทายาทโดยธรรมและเป็นทั้งผู้รับพินัยกรรมเฉพาะแล้วยังยักย้ายอีกเนี่ยนะโอ้โหได้เยอะขนาดนี้ยังยักย้ายเนี่ยนะฮะจะถูกกำจัดเฉพาะในฐานะของทายาทโดยธรรมเพราะในฐานะของผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างเข้าข้อยกเว้นที่ไม่ถูกกำจัดใช่ไหมจ๊ะ ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นเวลาเราพิจารณากรณีที่มีการปิดบังยักย้ายแล้วผู้ที่ปิดบังยักย้ายนั้นอยู่ในสองฐานะคือทั้งฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างและในฐานะทายาทโดยธรรมเนี่ยวิธีการพิจารณาที่ง่ายที่สุดก็คือให้พิจารณาเสมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยมีสองคนเออต้องแยกพิจารณาเสมือนว่ามีในหล่อเนี่ยสองคนนะจ๊ะก็คือคนที่อยู่ในฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างที่จะไม่ถูกกำจัด กับคนที่อยู่ในฐานะทายาทโดยธรรมซึ่งจะถูกกำจัดนะแต่ถูกกำจัดมากกำจัดน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าปิดบังยักย้ายไปถ้ามากกว่าหรือเท่ากับส่วนที่ตนควรจะได้รับอันนี้ก็จะถูกกำจัดแต่ในส่วนเนี้ยใน part เนี้ยก็จะมีใครฮะมีผู้สืบสันดานหรือมีลูกเนี่ยมาสืบมรดกได้แต่ถ้าปิดบังยักย้ายน้อยกว่าส่วนที่ตนควรจะได้ก็จะไม่ถูกกำจัดนะครับนะแต่ก็จะได้น้อยลงแต่ข้อเสียคืออะไรฮะตัวผู้สืบสันดานเนี่ยนะฮะก็คือลูกเนี่ยไม่สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์สืบมรดกได้นั่นเองนะต้องพิจารณาอย่างเงี้ยแล้วจะง่ายเอามาดูตัวอย่างกันรวยสมรสกับสวยมีลูกคือหล่อและล่ำนะครับนะ ปรากฏว่ารวยเนี่ยทำพินัยกรรมยกรถปอร์เช่กอไก่หนึ่งสองสามสี่ให้กับตัวในโล นอกจากนั้นฮะรวยเนี่ยยังมีเงินสดนอกพินัยกรรมอยู่อีกสามล้านนะครับนะ ไม่พอฮะพอรวยตายไปเนี่ยหล่อเนี่ยฮะกลับปิดบังเรื่องรถยนต์ปอร์เช่กอไก่หนึ่งสองสามสี่เพราะว่ากลัวจะต้องไปแบ่งกับล่ำแล้วยังยักย้ายเงินสดนอกพินัยกรรมไปอีกหนึ่งล้านบาทเนี่ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเป็นไงดีบอกว่าไม่ต้องตกใจให้แยกพิจารณาเป็นเหมือนว่าเป็นสองคนนะคนแรกคือใครฮะหล่อครับในฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างรับอะไรรับรถยนต์ปอร์เช่กอไก่หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้ถูกกำจัดไหมไม่ถูกกำจัดเพราะว่าเข้าข้อยกเว้นกรณีผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งแม้จะยักย้ายปิดบังทรัพย์สินที่ตนเนี่ยควรจะได้ก็คือไอ้ทรัพย์เฉพาะสิ่งนั้นเนี่ยก็ไม่ถูกกำจัดฐานปิดบังยักย้ายนะก็ยังได้รับรถปอร์เช่กอไก่หนึ่งสองสามสี่อยู่อันนี้คือคนแรก คนที่สองที่ต้องมาพิจารณาก็คือหล่อในฐานะทายาทโดยธรรมหล่อในฐานะทายาทโดยธรรมเนี่ยถามว่าจะถูกกำจัดไหมคำตอบคือถูกกำจัด ถูกกำจัดแค่ไหนถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยเพราะว่าคนที่จะได้รับมรดกตามเคสนี้มีสวยใช่ไหมจ๊ะซึ่งเป็นภรรยาเนาะหล่อใช่ไหมจ๊ะลำใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพิจารณาโดยที่หล่อเนี่ยไม่ถูกกำจัดเนี่ยหล่อควรจะได้กี่บาทควรได้หนึ่งล้านใช่ไหมจ๊ะแล้วไอ้หล่อเนี่ยมันยักย้ายไปหนึ่งล้านมันก็ควรจะถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยถูกไหมเออเพราะฉะนั้นอย่างเคสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหล่อมีลูกคือเอกเอกก็สามารถมาสืบมรดกได้ใช่ไหมจ๊ะแต่พอหล่อไม่มีใช่ไหมจ๊ะพอหล่อไม่มีปั๊บเนี่ยสายของหล่อก็ถูกตัดทิ้งไปหล่อก็ได้เพียงแต่อะไรฮะแต่รถเท่านั้นเองเอาแล้วถามว่าไอ้เงินหนึ่งล้านที่หล่อควรจะได้ทำไงดีก็ไปแบ่งกันล่ำแล้วก็สวยคนละ ห้าแสน เพราะฉะนั้นสวยจะได้ล้านห้าล่ำจะได้เท่าไหร่ฮะล้านห้าส่วนหล่อก็ได้รถยนต์ไปเท่านั้นเองนะครับนะยากไหมไม่ยากมาดูตัวอย่างหนึ่งครับ เอ่อหล่อสมรสกับสวยมีลูกคือเออขออภัยรวยสมรสกับสวยมีลูกคือหล่อและล่ำรวยทำพินัยกรรมยกรถปอร์เช่กอไก่หนึ่งสองสามสี่ให้กับในหล่อรวยตายไปมีเงินสดนอกพินัยกรรมสามล้านหล่อปิดบังเรื่องรถกอไก่หนึ่งสองสามสี่อ่ะเมื่อกี้ยักย้ายอันนี้ปิดบังอ่ะปิดบังเหมือนกันยักย้ายปิดบังแล้วแต่นะครับและยักย้ายเงินสดนอกพินัยกรรมไปอีก สามแสน เอ้าแบบนี้ก็พิจารณาสองคนใช่ไหมจ๊ะคนแรกในฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งไม่ถูกกำจัดเพราะเข้าข้อยกเว้นใช่ไหมก็ยังได้รับรถยนต์อยู่นะครับเนาะส่วนในฐานะทายาทโดยธรรมถูกกำจัดไหมถูกกำจัดแต่ไม่ได้ถูกกำจัดทั้งหมดถูกกำจัดเพียงเฉพาะส่วนที่ตนยักย้ายไปคือเจ็ดเอ่อสามแสนใช่ไหมจ๊ะพอยักย้ายไป สามแสนควรจะได้หนึ่งล้านถูกกำจัดเฉพาะส่วนที่ยักย้ายคือ สามแสนก็คือหนึ่งล้านลบ สามแสนก็ได้รับเงินเท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดแสนเห็นไหมยากไหมไม่ยากแต่ถ้าไม่พิจารณาแยกเป็นสองคนเนี่ยเราจะงงเลยเอ้ยทำไมมันยักย้ายเฮ้ยต้องเอามูลค่ารถปอร์เช่มาบวกอะไรแบบมั่วหมดเลยนะเออเดี๋ยวไปดูในข้อสอบเนี่ยเขาจะบอกมูลค่ารถมาด้วยนะและเราก็จะงงว่าเฮ้ยต้องเอามาบวกปะวะเฮ้ยถ้าบวกปุ๊บเกินไม่เกินอะไรเงี้ยนะ <laughs> มั่วเลยนะจ๊ะอ่ะระวังกันให้ดีแล้วกันอ่ะมาดูตัวอย่างหนึ่งครับ กรณีที่ <coughs> อยู่ในสองฐานะเหมือนเดิมคือผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งนะครับแล้วก็เป็นทายาทโดยธรรมด้วยแต่ครั้งนี้หล่อจะมีลูกครับรวยสมรสกับสวยครับมีลูกคือหล่อและล่ำหล่อสมรสกับสาวครับมีลูกคือตัวในเอกนะครับรวยทำพินัยกรรมยกรถยนต์ปอร์เช่กไก่หนึ่งสองสามสี่ให้กับตัวในหล่อนะครับในรวยมีเงินสดนอกพินัยกรรมอีกสามล้านหล่อปิดบังเรื่องรถยนต์กไก่หนึ่งสองสามสี่และยังยักย้ายเงินสดนอกพินัยกรรมไปอีกหนึ่งล้านอ่ะแยกพิจารณาเป็นสองคนคนแรกคือหล่อในฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างตรงนี้ถูกกำจัดไหมจ๊ะไม่ถูกกำจัดฐานยักย้ายเพราะเข้าข้อยกเว้นใช่ไหมจ๊ะก็ยังได้รับรถยนต์อยู่ดีนะจ๊ะส่วนในฐานะทายาทโดยธรรมถูกกำจัดไหมจ๊ะถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยเพราะว่า ตรงเนี้ยเมื่อกี้คำนวณให้ฟังแล้วเนาะว่าหล่อควรจะได้หนึ่งล้านเฮียแกก็ยักย้ายไปหนึ่งล้านเพราะนั้นยักย้ายเท่ากับส่วนที่ตนควรจะได้ก็จะถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยอย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้ในหล่อจะไม่ได้สักบาทในส่วนของทายาทโดยธรรมนะครับนะตรงนี้เนี่ยนะครับตัวใครฮะตัวของลูกก็คือตัวในเอกย่อมสามารถที่จะมาใช้สิทธิ์สืบมรดกได้ในส่วนหนึ่งล้านบาทของในหล่อนะครับเพราะนั้นในเอกก็ยังมีสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้สืบสันดานเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ได้อะไรนะรับหนึ่งล้านบาทโดยการสืบมรดกของในหล่อมารับมรดกของในรวยเพราะนั้นโดยสรุปเคสเนี้ย มีใครได้อะไรบ้างจ๊ะหนึ่งหล่อได้รถใช่ไหมจ๊ะรวยได้อะไรจ๊ะไอ้สวยได้อะไรจ๊ะสวยกับล่ำได้คนละล้านแล้วก็เอกซึ่งเป็นลูกของหล่อได้อีกหนึ่งล้านนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูข้อนี้ครับ รวยสมรสกับสวยมีลูกคือหล่อและล่ำอ่ะหล่อสมรสกับสาวมีลูกคือเอกรวยทำพินัยกรรมยกรถยนต์ปอร์เช่กไก่หนึ่งสองสามสี่ให้กับในหล่อรวยตายมีเงินสดนอกพินัยกรรมสามล้านหล่อปิดบังเรื่องรถและยักย้ายเงินไปอ่าเท่าไหร่นะจ๊ะสามแสน สามแสนเนาะอ้าวถามว่าทำไงดีแยกพิจารณาเป็นสองคนคนแรกครับหล่อในฐานะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างโดนกำจัดไหมไม่โดนกำจัดนะครับพอเข้าข้อยกเว้นได้ลดเหมือนเดิมนะครับเนาะหล่อในฐานะทายาทโดยธรรมโดนกำจัดไหมโดนกำจัดแต่ถูกกำจัดแค่เพียงบางส่วนส่วนที่ยักย้ายไป สามแสนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับอยู่เท่าไหร่หนึ่งล้านลบส่วนที่ตัวเองถูกกำจัดเนื่องจากไปยักย้ายเนี่ยสามแสนก็จะเหลืออยู่ เจ็ดแสนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถามว่า ตัวในเอกผู้สืบสันดานเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์สืบมรดก สามแสนที่ถูกกำจัดได้ไหมไม่ได้เพราะถือว่าตัวในหล่อนั้นยังคงอะไรอยู่นะจ๊ะในหล่อนั้นยังคงได้รับอยู่แล้วถามว่าเอ้าสามแสนตรงนี้จะไปแบ่งใครก็ไปแบ่งใครฮะทายาทโดยธรรมที่เหลือที่ควรจะได้คือนางสวยแล้วก็ในร่ำเนี่ยคนละเท่าไหร่ดีคนละแสนห้านะครับเพราะนั้นสวยแล้วก็ล่ำได้คนละหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหล่อได้ลดและเงิน เจ็ดแสนส่วนเอกไม่ได้เลยเลยเพราะว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์สืบมรดกของตัวในหล่อได้เนื่องจากในหล่อยังคงได้อยู่ เจ็ดแสนนั่นเองนะจ๊ะโอเคนะครับประมาณนี้นะหวังว่าจะเข้าใจกันเดี๋ยวไปดูข้อสอบนะจะได้รู้ว่าเออทำไมพี่หมอต้องมาพูดอย่างนี้พอพูดอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่งงเลยเวลาเราไปทำข้อสอบจะแบบโอ้ยหมูมากเลยพี่หมอนะครับนะอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ